สวัสดีครับ วันนี้พอดีได้สั่งพวกคีมตัด ลักษณะนี้นะครับคีมตัด อันนี้50 กว่าบาท เรามาดูกันพอดีสั่งจากใน Shopee ชื่อร้าน เคลมว่า เป็นของ ญี่ปุ่นแท้นะครับ ผมก็ไม่เคยสั่งนะพอดีว่าราคามัน น่าจะใช้ได้ อย่างตัวเนี้ยซื้อมา500 480อ่ะ พอดีมัน หัก ก็เลยสั่งของเห็นราคามันครึ่งต่อครึ่งอ่ะ รวมส่งแล้วก็325 บาท มาแกะดูครับว่ามันจะโอเคไหม สำหรับช่างที่ ต้องการ safe นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันจะใช้ได้ไหม เพราะผมก็เองก็ไม่เคยซื้อ อันนี้เพิ่งซื้อเป็นเจ้าแรกนะครับ สำหรับ ร้านก็ดูเอาครับ นี่นะครับ จาก Shopee มาถึงนะครับ โอ้ ดูหน้าตาก็ เคลมว่าเป็นของญี่ปุ่น แท้ ราคาถูกกว่าครึ่งนะครับ280อะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยครับรวมส่งแล้วก็325 บาท เนี่ยครับก็น่าใช้นะ ช่างที่ต้องการมองหาครีมอยู่นะครับ นี่นะครับยี่ห้อนี้นะครับ บอกว่าตาเป็นตาหัวม้า100 มิลลิเมตร ร้านไหนก็ไปค้นดูกันเอา ดูงานแล้วก็เนี้ยบนะครับเหมือนที่ว่าผมไปซื้อจากหน้าร้านมานะครับ ใช้ได้ งานใช้ได้เลยครับ ดูแข็งแรง เนี่ยสำหรับช่างฝังนะครับ อาจจะ ถามว่าแล้วงานอย่างเงี้ย เอามาใช้กับงานยังไงอันนี้สำหรับพวกช่างฝังหรือช่างตัวเรือน ดูสภาพแล้วก็ โอเคนะ สำหรับไอ้ตัวนี้สำหรับงานที่ ช่างทองหรือว่าช่างฝังนะครับ จะดีมากเพราะว่าราคาประหยัดไปเยอะเลย ดู การใช้ลักษณะการตัดการอะไรเนี่ย โอเคเลยครับใช้ได้เพราะว่าประหยัดไปครึ่งนึงอ่ะ แท้ไม่แท้ไม่รู้แต่ว่างานเนี้ยบครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ร้านก็ไปค้นดูกันเอาเอง ประมาณ280ทีแรกจะซื้ออีกตัวนึงมัน480อย่างถูกสุดละ ขนาดนี้นะครับประมาณ4นิ้ว ประมาณ4นิ้วท่านที่ต้องการประหยัดนะครับอาจจะใช้อย่างนี้ก็ได้ อันนี้ผมใช้มาแต่ว่ามัน ก็พอใช้ได้นะครับแต่ว่ามันเวลาตัดแล้วมัน เหล็กมันไม่โอเค แต่ใช้ได้ ไอ้ที่ต้องการประหยัดนะครับ ก็ถูลูกถูกกังได้อยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่มันจะ เหล็กไม่ค่อยดีเวลานั่นรับไปแป๊บเดียวก็เนี่ยลักษณะเห็นไหมหัวเนี่ย หัวเหอเนี่ยผมมาแต่งเหล็กมันจะไม่ค่อยดีอ่ะ เนี่ยมันก็ตัดได้แต่ว่า รอยตัดอะไรมันไม่เฉียบอย่างนี้ผมจับดูแล้วโอเคเลย ผมว่าโอเคอยู่นะเนี่ยดูงานแล้วเนียบเลย เขาเคลมว่าแท้แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามัน ยังไงแต่ว่าดูลักษณะด้ามอะไรเนี่ยผมว่า น่าจะซื้ออย่างนี้ใช้ประจำแล้ว เพราะว่า อย่างเงี้ยไปซื้อหน้าร้านมา480นะครับ เผลอๆมี550ด้วย เนี่ยใช้ไปก็โอเคใช้ได้ดีอยู่การตัดกันอะไรนี่ก็เหมือนจะใหญ่กว่านิดๆนะครับ เนี่ย ดูลักษณะเหล็กหรืออะไรเนี่ยดูแล้ว ค่อนข้างพอใจเลย นี่นะครับใครจะ ซื้อ ประหยัดแต่ว่าได้ของดีอ่ะได้ของดีผมบอกไว้เลย ผมดูไม่ออกว่ามันเป็นของแท้หรือเปล่าแต่ว่าดูงานแล้วเนี้ยบนะครับไว้ใจได้ดูน่าใช้ แล้วก็ ลองตัดดูอะไรก็ใช้ได้เนี่ยดูด้ามมันจะกระชับนะครับถ้าเป็นของเทียบหรือว่าเป็นคีมแบนหรือคีมอะไรอ่ะด้ามมันจะไม่กระชับมือ อันนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยไม่กระชับมือ แต่ถ้าเป็นของแท้เนี่ยสังเกตด้ามมันจะอูมใหญ่แล้วจับแล้ว อันนี้ ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไร แต่ซื้อของ โดยตรงของมันมาไม่ใช่ของแต่งนะครับ เนี่ยด้ามมันจะกระชับมือจับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับจับแล้วรู้เลยว่ามัน น่าจะแท้นะ โอเคครับคลิปนี้ใครต้องการประหยัดนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับ ท่านที่มองหาเครื่องมือ ช่างชุดประหยัดสำหรับ ช่างฝังหรือว่าช่างตัวเรือนที่ว่า ต้องการ ของดีอ่ะของดีราคาถูกก็ไปค้นดูใน Shopee นะครับ ร้านนี้ไม่มีอะไรพิเศษกับผมนะครับเพราะว่า ผมก็เพิ่งสั่งครั้งแรกเหมือนกันก็ ทีแรกก็คิดว่าจะได้ของแบบทำใจไว้แล้วว่าอาจจะ มันจะกองแก๊งหรือเปล่าแต่ออกมาเนี่ย โอเคเลยครับ ดีดีดีอ่ะดีพอใจอ่ะ โอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณมาก กดติดตามไว้นะครับแล้วผมจะมี อะไรดีๆมาแบ่งปัน กับท่านทั้งหลายนะครับ ที่สนใจใน การทำเครื่องประดับนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ